อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับอยู่กับผมเองนะครับ SShamil vlog หลังจากที่ผมเข้าค่ายเสร็จแล้วเมื่อตะกี้นี้นะครับ ผมก็จะมาพักกินบิงซูนะครับ ตอนใกล้ค่ำนะครับ ตอนเย็นนะครับ ตอนเย็นซึ่งเราจะมาพักกินบิงซูนะครับ ซึ่งระหว่างที่เรารอ ผมก็อยากทำคลิปนะครับ ซึ่งเวลาที่เรารอโคแล้วนะครับ ซึ่งณตอนนี้บิงซูก็มาแล้วนะครับ โอ้โห นี่คือหน้าตาของบิงซูเลย ผมสั่งเคนตาลุนะครับ นี่นะครับ
เน่ๆใส่
น่ากินเป็นอย่างมาก เอาออกแล้วนะครับ
นมข้น
นมข้นนะครับราดเลย โอ้น่ารับประทานมาก
แล้วก็เอาอันนี้
อ๋อนี่ก็นมเหมือนกันใช่ไหม
นมเหมือนกันครับ นี่นม
จืด อ๋อตัวอีกตัวเหมือนกันนี่นะ มันออกมาข้างนอก
Keluar lu, makan lu. เอายังไม่
ผม
ไม่สู้
Dedak dak.
Habis dah, ya habis dah.
อร่อย
Dia berjabat dah, habis dah. Habis dah, ya sedap. เผ็ดไหมเดี๋ยวล่ะ
ไม่เผ็ดเลยหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
อยากกินไก่ทอดที่มะกรูดอร่อยกว่า กรอบ
นี่แหละครับ เราก็กินอิ่มเสร็จแล้วนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะกลับบ้านเนี่ย เราก็จะต้องสัมภาษณ์ชอบก่อนว่าเป็นยังไงนะครับ ในรอบนี้ ว่าเวลากินบิงซูนี่เป็นยังไงครับ
อร่อย
อะไรนี่
อร่อย อร่อย กินแล้ว หมดแล้ว
จริงเหรอ ก็บ๊าย